อืม อืม เฮ้ย เป็นไรวะ เอ้า ดับได้ไงวะเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย จะมาพังพร้อมกันไม่ได้นะเนี่ย โอ้ ทำไงดีวะเนี่ย โอ้ต้องออกไปซื้อแล้วมั้งเนี่ย พังก็พังพร้อมกันบ้ามากเลย ฝนฟ้าก็จะตก อุ้ย โอ้ เอ้า มีเรือนี่หว่า ไปเรือดีกว่า เอ้า กลับมาที่เดิมอีกแล้วอะไรวะ ไม่ไหวแล้ว ทำไมการเป็นเกมเมอร์ หนทางมันยากลำบากขนาดนี้เนี่ย โอ้
ช้าก่อน หนทางของเกมเมอร์ยังมีเสมอ Advice The Way of Gaming คาราวานสินค้าไอทีสำหรับเกมเมอร์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ
The Way of Gaming คาราวานสินค้าไอทีลดทั้งร้านต่ำกว่าทุน ขาช็อปห้ามพลาด สินค้านาทีทองลดสูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทั้งร้าน และบริการพิเศษ Advice Smart Service ซ่อมฟรีไม่มีค่าแรง ใกล้สาขาไหน ไปสาขานั้น นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว